ฮือฮาพบงูเห่าพ่นพิษสีทองหายาก เลื้อยเข้าบ้านคอหวยแห่ส่องเลขบ้าน เชื่อมาให้โชคสวัสดีค่ะวันนี้เราก็มีข่าวสารเด็ดๆตัวเลขดังๆมาฝากทุกท่านอีกแล้วนะคะ วันนี้เจองูเห่าอีกแล้วนะคะแต่ไม่ใช่งูเห่าสีดำเหมือนทั่วไปนะคะ แต่เป็นงูเห่าสีทองนะคะ ไปกันเลยค่ะที่บ้านนาทวีจังหวัดสงขลานะคะสร้างความฮือฮาไม่น้อยนะคะเมื่อชาวบ้านเจองูเห่าพ่นพิษสีทองเลื้อยเข้าบ้านแต่เช้านะคะ โดยนางสำลีไพโรจน์อายุห้าสิบปีนะคะได้แจ้งกู้ภัยนะคะ เจ้าหน้าที่มูลนิธิ อลิโยสามัคคีนาทวีนะคะ มาช่วยจับงูนะคะ เจ้าหน้าที่จึงมาช่วยกันจับงูนะคะอย่างเร่งด่วนนะคะเมื่อไปถึงนะคะพบงูเห่า พ่นพิษสีทองนะคะความยาวประมาณหนึ่งเมตรนะคะเลื้อยอยู่บนคานห้องน้ำบนหลังคา จึงไล่ต้อนลงมาโดยงูนะคะชูคอแผ่แม่เบี้ยตลอดเวลานะคะพร้อมที่จะฉกอยู่ตลอดเวลาเลยนะคะ ก่อนที่เจ้าหน้าที่จะใช้อุปกรณ์จับงู จับไว้ได้นะคะใช้เวลากว่าประมาณยี่สิบนาทีเลยนะคะแล้วก็นำใส่กระสอบไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติต่อไปนะคะ โดยหลังจากเจ้าหน้าที่นำงูเห่าพ่นพิษสีทองไปแล้วนะคะชาวบ้านในละแวกดังกล่าวนะคะ ต่างวิพากษ์วิจารณ์กันต่างๆนานานะคะเนื่องจากงูมีลักษณะสีทองนะคะ ไม่เหมือนงูเห่าทั่วไปนะคะแต่งูเห่า พ่นพิษตัวนี้เป็นงูเห่าสีทองนะคะชาวบ้านเชื่อว่าจะมาให้โชคนะคะ จึงส่องเลขที่บ้านนะคะแล้วก็ไปตีเลขเด็ดเช่นเคยนะคะ นั่นก็คือเลขที่บ้านนะคะที่งูเห่าพ่นพิษสีทองเข้าไปนี่นะคะก็คือเลขบ้านเลขที่หนึ่งหกหมู่ห้านะคะ ตำบลทับช้างอำเภอนาทวีจังหวัดสงขลานะคะ อย่างไรก็ดีนะคะสำหรับงูเห่าพ่นพิษสีทองนะคะ เป็นงูเห่าชนิดหนึ่งที่ไม่มีดอกจันที่แม่เบี้ยนะคะไม่มีลวดลายตามลำตัวนะคะ สีพื้นลำตัวเป็นสีเหลืองหรือสีทองสวยงามท้องมีสีขาวเป็นงูชนิดที่หาดูได้ยากนะคะพบมากในทางภาคใต้ของไทยนะคะไปจนถึงมาเลเซียและก็สิงคโปร์นะคะซึ่งงูที่พบในมาเลเซียและสิงคโปร์นั้นส่วนใหญ่จะมีสีดำเท่านั้นนะคะ แต่ว่างูเป็นงูเห่านะคะถึงจะสวยงามก็ไม่น่าที่จะเข้าไปใกล้นะคะเพราะว่าก็มีพิษเหมือนกันนะคะ สวยแต่มีพิษนะคะนี่เลยนะคะ บ้านเลขที่นะคะย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะสิบหกนะคะสิบหกหมู่ห้านะคะ ดูแล้วก็ระมัดระวังนะคะสวัสดีค่ะ